สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาโชว์หุ่นยนต์นักบัญชีของ Yellow นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีลูกค้ามาขอให้ทำเป็น หุ่นยนต์คีย์ขายสดผ่านข้อมูลที่มาจาก Shopee
ค่ะ
เราก็เลยได้รับออเดอร์คำสั่งนี้มานะครับ ว่าจะต้องทำแบบนี้ก็เลยเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ที่เอามาโชว์ให้ดูนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ต้องการคีย์บ่อยๆ ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขายของใน Shopee Lazada ก็ จำนวนของลูกค้าที่สั่งมันเยอะ แต่มูลค่าต่อชิ้นมันน้อยใช่ไหม <laughs> มันก็เลยวันหนึ่งมันก็เลยคีย์หลาย ๆ บิลเดือนหนึ่งก็หลายมหาศาลเลยนะครับ บิลที่จะต้องคีย์ก็เลยใช้หุ่นยนต์วันนี้ก็เลยจะมาโชว์หุ่นยนต์นะครับ ซึ่งอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยก็ได้มีการทำข้อมูลที่เป็นการขายสดใช่ไหม
ค่ะอาจารย์ก็คือว่า ลูกค้าท่านนี้ค่ะต้องการที่จะหนึ่งละเอามาเปิดเป็นใบกำกับภาษีในโปรแกรมบัญชี บันทึกบัญชีให้ด้วยอัตโนมัติแล้วก็ออกรายงานภาษีขายอัตโนมัตินะคะซึ่งกระบวนการของการบันทึกบัญชีเนี่ยก็จะต้องถูกต้องด้วยนะเขาก็มีคำสั่งมาแบบนี้โดยเวลาขายผ่านระบบ Shopee ผู้ประกอบการนะคะอาจารย์มนพเขาจะไม่ได้เงินทันทีนะคะซึ่งเงินเนี่ยมันจะถูก เก็บพักไว้ที่ตัว Shopee เองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะตั้ง Shopee นั้นเป็นลูกหนี้ของบริษัทเอาไว้ก่อนโดยการบันทึกบัญชีเนี่ยก็นักบัญชีนะคะก็บอกว่าจะต้องเดบิตลูกหนี้ Shopee เครดิตรายได้จากการขายเครดิตภาษีขายเพราะว่าส่งสินค้าไปให้กับลูกค้าแล้วแต่ว่าผู้ประกอบการยังไม่ได้เงิน พอทีนี้พอเงินมันเข้า e-wallet ก็อยากจะให้บันทึกบัญชีโดยล้างลูกหนี้ออกแล้วก็เดบิต e-wallet Shopee ด้วยนะคะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางแพลตฟอร์ม Shopee ก็จะหักค่าธรรมเนียมไว้ด้วยนะแล้วก็จะมีบิลใบกำกับภาษีออกมานี่คือภาพรวมของวงจรการขายของ Shopee
ครับ
จนกระทั่งที่ผู้ประกอบการถอนเงินออกจาก Shopee นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาอยากได้เอาขั้นแรกก่อนก็คือขั้นของการขายแล้วก็ตั้ง Shopee เป็นลูกหนี้เปิดใบกำกับภาษีขายบันทึกบัญชีออกรายงานภาษีขายส่งภาษีสรรพากรอัตโนมัติค่ะซึ่งวันนี้เราก็ได้เขียนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
ครับเดี๋ยวจะรันให้ดูนะครับ
ค่ะ การขายในส่วนนี้นะคะเราก็จะ ให้หุ่นยนต์คีย์ที่โปรแกรม Express นะคะค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเราก็จะให้หุ่นยนต์นะคะ คีย์บิลขายเนี่ยลงไปที่โปรแกรม Express ค่ะ
อันนี้หุ่นยนต์ก็เริ่มคีย์แล้ว
นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ประกอบการเขาบอกว่าเขาไม่มีระบบอัตโนมัติที่จะไปดึงตัวรายงานการขายจาก Shopee เนี่ยมาทำอัตโนมัติก็เลยให้หุ่นยนต์ทำดีกว่า
นี่เริ่มคีย์นะครับ เราจะมีตัวอย่างให้ดูแค่เพียง 9 บิลนะ อันนี้คีย์บิลแรก
เร็วมาก
20 บาทบิลนี้นะครับ
ค่ะ
1 บิลต่อ 1 รายการนะครับสำหรับออเดอร์ที่เขาสั่งมาครับ
ใช่ค่ะ อือหือ
ก็คีย์ต่อ บิลที่ 2 ใบหนึ่งเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบใช้เวลาประมาณสัก15 วินาทีได้นะ
น่าจะได้ค่ะอาจารย์
ไม่น่าจะถึงด้วยนะเดี๋ยวผมขอจับหน่อยดิไม่น่าจะถึงนะ15 วิเนี่ย
นั่นนะคะอาจารย์
ผมว่ามัน
นี่ใบที่4แล้วค่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะไม่น่าจะ15 วิอ่ะผมว่า แป๊บเดียว ต้องมีเสียงดังด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าทำเสร็จ9บิลแล้วข้อมูลจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ประมาณสัก10 วิค่ะได้อยู่ค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นตัวคีย์แบบง่ายๆ
ค่ะเพราะว่าการขายของทางลูกค้าท่านนี้เนี่ยมียอดขายปริมาณมากนะคะเป็นหลายพันบิล
ก็ใช้หุ่นยนต์ง่ายดี
ใช่ค่ะ
เขียนแล้วก็ใช้ได้ตลอดนะครับแล้วก็มีการ แนะนำนิดหน่อยคุณก็ใช้งานได้ละ บิลที่8ละ
อือฮึ
ต่อไปก็บิลที่9เสร็จ โอเค เสร็จแล้วครับอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะอันนี้คือ เราเนี่ย มีตัวอย่างมาให้แค่เพียง9บิลนะคะแล้วเราก็จะสังเกตนะคะว่าอันนี้เขาคีย์ถึงใบ ที่9เรียบร้อยแล้วนะคะพอคีย์เรียบร้อยแล้วแล้วเรามาตรวจดูซิว่าเขาคีย์ครบไหมซึ่งตรงนี้เป็นการทดสอบของเดือนมกราคมปี67ในจำนวน9ใบนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เรียกดูข้อมูลตั้งแต่ต้น นี่นะคะก็จะได้มาทั้งหมด9ใบนะคะทีนี้ใน9ในเราก็จะมาดูค่ะว่ามีใบไหนที่เขาไม่คีย์ไหมซึ่งการที่ไม่คีย์เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าในข้อมูลที่เราเอาไฟล์ไปให้กับทางตัวหุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์จะเก็บทุกไฟล์เลย
ครับถ้ามันไม่เก็บก็แปลว่า
นะคะ มัน error
มัน error นั่นเองดังนั้นถ้าเกิดมันไม่ error ก็แปลว่ามันเก็บทุกไฟล์แล้ว
ใช่ใช่ค่ะมันจะ error ตั้งแต่ไฟล์ก่อนที่จะถึงไฟล์สุดท้ายก็คือไฟล์ที่9นะคะอันนี้ก็คือรายงานการ คีย์ข้อมูลนะคะ ซึ่งในโปรแกรม Express ก็จะเป็นโปรแกรมอัตโนมัติอยู่แล้วพอคีย์เข้าไปนะคะก็จะไปบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตให้อัตโนมัติถ้าอยากได้เป็นใบกำกับภาษีเราก็จะได้ใบกำกับภาษีตัวนี้ซึ่งจะต้องไปเซตฟอร์มให้เป็นใบกำกับภาษีอย่างย่ออัตโนมัตินะคะทั้งนี้พร้อมออกรายงานภาษีขายส่งสรรพากรอัตโนมัติค่ะ
อืม